สวัสดีครับ วัยรุ่นเอ่อ Grand Theft Auto V GTA V ออนไลน์ แล้วก็ คนที่เล่น GTA ออฟไลน์สำหรับคนที่ลง mod ถ่ายรูปนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอน เกี่ยวกับการปรับจอเต็มนะครับ โดยปรับนอกเกมนะครับ สมมุติว่าในเกมเนี่ย มันไม่ขึ้นสีช่องนี้นะครับ ให้ปรับแบบโหมดขนาดเนี่ย แล้วเวลากด Alternate Enter เนี่ย มันกดไม่ติดนะครับ หรือว่ามันเต็มแค่แป๊บเดียวเสร็จแล้วมันก็เด้งออกมาครึ่งจอเหมือนเดิมนะครับ อ่าขั้นตอนแรกก็ให้เข้าเกมเสร็จแล้วก็ปิดเกมก่อนนะครับ เพื่อให้ไฟล์มันสร้าง อ่าเราก็ปิดเกมก่อนเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวรอเกมมันปิดสักครู่ครับ จากนั้นเนี่ยให้เข้าไปที่ไอ้ document ตรงนี้นะครับ หมายถึงเปิด อ่ะเปิดโฟลเดอร์มาก่อน เสร็จแล้วเข้าไปที่ document ตรงนี้ครับ เสร็จแล้วครับเข้าไปที่ Rockstar Games ตรงนี้ครับผม จากนั้นเข้าไปที่ GTA V นะครับ อ่า คุณก็จะสังเกตเห็นไฟล์ settings ตรงนี้นะครับ มันจะถูกสร้างก็เตือต่อเมื่อคุณเข้าเข้าเกมไปหนึ่งรอบนะครับผม มันก็จะสร้างเลย วิธีเนี่ยก็คือคลิกขวานะครับ แล้วก็ Open with แล้วก็ Notepad สำหรับของ Windows สิบเอ็ด เนี่ยให้กด Show More Menu ก่อนนะ มันก็จะขึ้นมาเหมือน Windows สิบ นะ แต่มันต้องกด Show More Menu กดอันข้างล่างสุดก่อนนะ อ่า เสร็จแล้วก็ Open with Notepad นะครับ อ่ะ แล้วก็เลื่อนลงมาให้สุดๆนะครับ อ่ะ โอเค มาถึงขั้นตอนนี้นะครับ ให้เราคลิกขวา ตรงหน้า Desktop เราก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ Display Settings ตรงนี้นะครับ อ่า ให้เราสังเกตตรงไอ้สกรีน ตรงนี้นะครับ ด้านบนกับด้านล่างนะครับ แล้วเราจะเอาตัวเลขอย่างนี้มาใส่ยังไงนะครับ ให้เรากดตรงนี้ ให้ให้เราดูในนี้นะครับผม เลขด้านซ้ายเนี่ย ก็คือเลข ที่เราจะไปใส่นะครับ ให้เลือกให้เลือกอันที่มันเป็น recommend นะครับ ตรงนี้นะ อ่า โอเค อ่า เลขซ้ายของเราเนี่ยเป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์ แล้วก็ตรงนี้มาใส่ นะครับ เป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์ คนอื่นเนี่ยอาจจะเป็น หนึ่ง หนึ่งพันหกร้อย ด้านซ้ายก็ หนึ่งพันหกร้อย ไปใส่ด้านบนก่อน เสร็จแล้ว ด้านขวาเนี่ยเป็น เก้าร้อย ใช่ไหม ก็เอามาใส่ เก้าร้อย นะครับ อ่ะ เลขใครเลขมันนะครับ เพราะว่าจอบางคนเนี่ยขนาดไม่เท่ากันนะครับ โอเค ให้เราปรับ refresh rate ตรงนี้เป็น หกสิบ นะครับ อันนี้เป็นค่ามาตรฐานนะของจออยู่ละ ไม่มีใครทำให้ หรือว่าอาจจะมี ห้าสิบเก้า ก็ได้ แต่เราตั้ง หกสิบ ไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วให้ไปที่ Windows Value นะครับ ตรงนี้ จากเลขศูนย์เนี่ยให้เปลี่ยนเป็นเลขสองนะครับ แล้วกดไฟล์ แล้วกด Save ครับ อ่า ให้เราเช็คตรงนี้ด้วย ให้เป็นเลขศูนย์เหมือนกันนะครับ ไอ้ตรงอะไรเนี่ย ผมอ่านไม่ออกนะครับ ขออภัย แต่บรรทัดเนี่ยที่ขึ้นต้นด้วยตัว A เนี่ย ให้เช็คตรงนี้ให้เป็นเลขศูนย์นะครับ อ่า โอเค ก็กด save อีกทีหนึ่งเพื่อความมั่นใจนะครับ อ่ะ จากนั้นเราก็ เข้าไปเปิด GTA V เลยนะครับผม อ่า มา อ่ะดูกันจอก็จะได้เต็มนะครับ เต็มเต็มนะครับ เต็มจอ เต็มเต็มคำ <laughs> เต็มคำเต็มจอ อ่ะก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการปรับให้เต็มจอสำหรับคนที่ลง mod ถ่ายรูปแล้วมันไม่ขึ้นให้ปรับในเกมนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ก็ไปทำกันได้นะครับผม แล้วก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ